การเรียนวิชาเคมีเอาไปปรับใช้ในแง่ของการบริหารธุรกิจสถาบันกวดวิชา
คุณต้องตอบว่าเคมีมันเหมือนกับการทดลอง เพราะฉะนั้นมันคือการลองผิดลองถูกเดี๋ยวเราได้เรียนเคมีเราจะรู้ว่าเราจะต้องทำการทดลอง และก่อนที่จะทำการทดลองเราต้องวางแผนการทดลองนั่นคือการ brief lab แหละ อาจารย์ brief lab เราเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนกลางหลัง การวางแผนเป็นเรื่องสำคัญ แต่การลงมือ execute ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ ดังนั้นคุณบิ๊กติดมาจากตั้งแต่สมัยเรียนเคมีแล้วก็คือเรื่องของการวางแผน
Okay.
ก็คือเราอยากจะได้อะไรทำอย่างไรจึงได้สิ่งนั้น เช่น อยากได้โบโชใบปลิวโปสเตอร์ทำอย่างไรจึงจะได้ ใบปลิวโบโชโปสเตอร์ทำให้ดีทำได้อย่างไร มันจะเกิดกระบวนการคิดที่เป็นตรรกะเป็นเหตุเป็นผล วางแผนแล้วก็ลงมือทำนะคุณพี่คงตอบว่าเคมีสอนให้เรารู้จักวางแผนก่อนการทดลองทำการทดลองลงมือทำถ้าไม่ดีหนูไปวิเคราะห์ผลการทดลองและสรุปผลการทดลองว่าเกิดปัญหาอะไรแล้วจะได้แก้อย่างตรงจุด ประมาณนี้ครับ